ข้อควรรู้ก่อนซื้อเจ้า VGN King ตัวนี้ครับ ข้อแรกครับเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์แมกนีเซียมตัวแรกจากแบรนด์ VGN ครับ เรื่องของวัสดุเนี่ยแน่นอนมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยังคงเรื่องของน้ำหนักที่เบาพอสมควรนะครับ หนักประมาณ 50 กว่ากรัมนะครับ ข้อ 2 ครับ เรื่องของรูปทรงครับ เมาส์ตัวนี้เป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้เลียนแบบใครเลยนะครับ เขามีการคิดค้นรูปทรงใหม่ครับ แล้วก็จุดเด่นของเมาส์ตัวนี้ครับคือด้านข้างของตัวเมาส์นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เขาจะเหมือนเป็นร่องครับ ให้เราคีบตัวเมาส์ได้ถนัดมากยิ่งขึ้นครับสำหรับใครที่ชอบคีบตัวเมาส์หรือว่าชอบจับแบบ aggressive claw ครับคิดว่าน่าจะชอบเมาส์ตัวนี้มาก เพราะว่าเมาส์ตัวนี้ครับเราสามารถยกตัวเมาส์ได้ง่ายมากๆนะครับเพราะว่าไอ้ร่องฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาตัวนี้แหละ ข้อ 3 ครับสเปคโหดจัดเลยครับใช้เป็น PixArt 3950 นะครับแล้วก็รองรับ polling rate สูงสุดที่ 8,000 ครับแล้วก็นี่คือหน้าตาตัวรับของเขานะครับจะเป็นตัวรับเล็กๆ แล้วก็มีจอแสดงผลด้วย ซึ่งตัวรับนี้ครับก็ทำมาจากแมกนีเซียมเหมือนกันครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นที่มีการพัฒนาใหม่ครับคือเรื่องของจุดวางสวิตช์คลิกนะครับเขาจะมีการเอียงประมาณ 20 องศานะครับทำให้เรื่องของการคลิกจุดคลิกเนี่ยมีความแน่นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นครับเมาส์ตัวนี้ครับสวิตช์เนี่ยไม่โยกเลยนะครับสามารถสแปมได้รัวๆมากๆนะครับแล้วก็เสียงการกดนะครับเป็นเอกลักษณ์ของพวกวัสดุแมกนีเซียมครับเสียงจะมีความแหลมๆหน่อยนะครับแล้วก็จะใช้แรงในการกดมากกว่าพวกสวิตช์ออมรอนนิดนึงครับส่วนเรื่องของราคาครับเมาส์ตัวนี้เป็นแมกนีเซียมก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่าราคาก็เอื้อมถึงนะครับถ้าเกิดใช้โค้ดนู่นนี่นั่นนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆเอง ข้อสุดท้ายครับเรื่องของความสวยครับผมให้เพื่อนๆดูเองแล้วกันนะครับเป็นแมกนีเซียมสีเงินนะครับพื้นผิวเนี่ยมันจะมีความส่วนผสมระหว่างพื้นผิวมันกับพื้นผิวด้านนะครับพื้นผิวจะมีความลื่นๆนิดนึงนะครับแต่จะไม่ลื่นเท่าพวกผิว glossy แล้วก็ด้านล่างของตัวเมาส์ครับมีการเจาะรูเพื่อลดน้ำหนักนะครับนั่นแหละครับ VGN King ครับเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งเป็นแมกนีเซียม 100% นะครับแล้วก็เป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่มีสเปคโหดแต่ราคาเอื้อมถึงครับผมปัตตะกร้าเวลานะครับหรือว่าจะไปดูรีวิวเต็มก่อนนะครับในช่อง ppd Channel ครับ